TSTH ครับ อัปเดตหน่อยนะครับ เหล็กใช่ไหม เห็นมีคำว่า steel steel นะครับ อ่า ใช่เลย ผลิตเหล็กเส้น เหล็กลวด เหล็กรูปพรรณขนาดเล็กนะครับ งบเป็นไงบ้าง โห ปีนี้กำไรโตน่าดูครับ หกร้อยสามสิบ ล้านครับ จาก สองร้อยสิบสี่ ล้าน สี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้าน ติดลบ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านครับ แล้วก็กำไร สี่สิบเจ็ด ล้าน แล้วก็กระโดดมา หกร้อยสามสิบ ล้าน โอ้โห เยอะมากครับ เยอะนะ เยอะนะ ไม่มีปันผลเลยครับ กราฟล้วนๆครับอย่างนี้ ดูกราฟครับ TSTH อัปเดตหน่อยนะครับ สมาชิก FC ขอมานะครับ ไม่เห็นเปิด quarter เลยนะครับ อืม เข้าตลาดหลังปี สองพันสาม ครับ ทำแนวรับอยู่ แปดสิบสอง สตางค์ สร้างดอยไว้ให้ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ครับ ลงมาปรับฐาน แปดสิบสาม สตางค์ สร้างดอยไว้ให้อีกดอยนะครับ สามบาทสิบหก สตางค์ครับ ลงมาปรับฐานอีกรอบหนึ่ง หกสิบ ตังค์ ทีนี้หลุดเลย นี่นะ หลุด หลุด แปดสิบสาม สตางค์ และหลุด แปดสิบสอง สตางค์ครับ สร้างดอยไว้ให้อีกดอยหนึ่ง สองบาทยี่สิบสี่ ตังค์ เห็นไหม ดอยแต่ละดอยมันต่ำลงครับ ต่ำลง ต่ำลง ต่ำลงนะครับ ไม่ดี มันจะเป็นขาลงนะครับ และปรับฐานสูงสุด สิบแปด สตางค์ครับ ตีเส้นเทนเส้นกดครับ เดี๋ยวผมลองตีจากนี่ก่อนนะ ตีได้ไหม สูงไปหน่อยครับ สูงไปหน่อย เดี๋ยวเราไล่มาได้ครับ สูงไปนิดนึงนะ ตีมาหา สิบแปด สตังค์นะครับ อ่ะ ใกล้แล้วนะ ปรับเป็นเดย์ไปไล่ดูด้านบนก่อนครับ อย่างเงี้ยจะไล่ยาก ถ้าเกิดเส้นเขาโดดจะระยะอ้าไม่โดดครับ แป๊บเดียวเลยอย่างนี้ เสร็จปุ๊บไล่กลับขวามือครับ อย่าให้ค่อมกราฟนะครับ ไล่ไปนะครับ กลับไปหา สิบแปด สตางค์ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ TSTH เนี่ยครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกพร้อมเส้น สองร้อย วันครับ ก็คือขึ้นแถวแถวสี่สิบ ตังค์หรือ สามสิบห้า สตางค์ครับ ตอนที่เราเห็นตรงนี้เราเห็นไม่ทันเนาะต้นเทนอะเนี่ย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 ต้นเทนเนี่ยเราเห็นไม่ทันนะครับ มันฉีกปุ๊บมันขึ้นเร็วครับนะครับ ขึ้นต่อไหม TSTH ไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่นะครับ ที่ถามมาเนาะอ่าแนวรับแนวต้านครับ แนวรับหลังพิงฝาคือบาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ครับ แนวรับ บาท ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าหลุดมาครับ บาท สิบห้า ก็หลุดครับ เพราะมันเป็นแกลบที่เปิดขึ้นไปครับ ถ้าปิดแกลบลงมาได้แล้วไม่หลุดก็โอเคเด้งกลับครับ แต่ถ้าหลุดปุ๊บ โอ้โห ลงแรงเลยทีนี้นะครับ หุ้นราคานี้มันสามารถสะบัดได้ไวครับ แล้วก็สะบัดได้แรงครับ อ่ะ ดูแบบนี้ก่อนครับ TSTH แนวรับบาท ยี่สิบเจ็ด ตังค์เป็นแนวรับหลังพิงฝาครับ แนวรับถัดลงมาคือบาท สิบห้า ตังค์และ เก้าสิบหก สตังค์ครับ ถ้าหลุดลงมาเป็นเศษสตังค์เนี่ย มันก็จะอาจจะกลับมาหา หกสิบสี่ สตังค์นะครับ ต้องระวังนะ แนวต้านบาท ห้าสิบสอง สตังค์ครับ ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ ดูแนวต้านถัดไปถ้าเกิดผ่านบาท ห้าสิบ ขวาได้นะครับ ผมยังหายอดไม่เจอเลย อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตีก่อน เอาละเอียดไหมปึ๊บประมาณนี้ครับสรุปแผน TSTH อีกรอบครับ แนวรับบาท ยี่สิบเจ็ด เป็นแนวรับหลังพิงฝาห้ามหลุดครับ แนวรับถัดลงมาคือบาท สิบห้า สตางค์และ เก้าสิบหก สตางค์ครับ แนวต้านแรกผ่านได้ หนึ่งจุดห้าสอง เจอกัน หนึ่งจุดหกสอง หนึ่งจุดเจ็ดสาม บาท เก้าสิบเจ็ด สองบาทสิบ และ สองบาทกลางๆครับนะครับ มองแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องมองไปไกลนะ หุ้นมันซิ่งนะ หุ้นมันซิ่งนะ จบแผน TSTH ครับ ทุนสูงระวังด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องครับ ขอบคุณครับ